ฝักบัวน้ำหยด หรือมีน้ำไหลออกจากสายฝักบัว ให้ทำการปิดวาล์วฝักบัว แล้วหมุนสายฝักบัวออกจากหัวฝักบัว จากนั้นเลื่อนหัวถ้วย หรือข้อต่อหัวฝักบัวลง แล้วนำหัวต่อสายยางและสายยางออก สายยางด้านในหลุดออกจากหัวต่อทำให้น้ำรั่ว หรือน้ำไหลออกจากสายฝักบัว สามารถแก้ไขได้โดยดันสายถักหรือสายฝักบัวด้านนอกเข้า เพื่อให้สายยางด้านในโผล่ออก เมื่อสายยางด้านในโผล่ออกแล้วนำหัวต่อสายยาง ต่อเข้ากับสายยาง โดยใช้กาวทำการทาให้ทั่วแกนหัวต่อสายยาง เมื่อทากาวเสร็จสวมหัวต่อสายยางเข้าในสายยาง โดยสวมหัวต่อ แล้วดันสายยางเข้าให้สุด หรือดันสายยางเข้าให้ชนบ่าหัวต่อ เมื่อดันสายยางเข้าจนสุดแล้ว ดันหัวต่อสายยางเข้าในสายฝักบัว โดยจะใช้คีมทำการบีบเข้า หรือจะดันเข้ากับผนังก็ได้ เมื่อดันหัวต่อสายยางเข้าจนสนิทกับสายฝักบัวแล้ว เลื่อนหัวถ้วย หรือข้อต่อหัวฝักบัวขึ้น แล้วหมุนสายฝักบัว เข้ากับหัวฝักบัว หมุนเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วทำการเปิดวาล์วน้ำ จากนั้นก็สามารถใช้งานฝักบัวได้เลย และสำหรับกาวล็อกไทย 401 และ 495 เป็นกาวแห้งเร็วอเนกประสงค์เกรดอุตสาหกรรม โดยกาวแห้งเร็วล็อกไทย 401 ออกแบบมาเพื่อการยึดติดวัสดุหลากหลาย ช่วยกระจายความเค้นได้สม่ำเสมอ รับทั้งแรงดึง และแรงเฉือนได้สูง แรงยึดสูงสำหรับการติดชิ้นส่วนที่มีช่องว่างน้อย สูตรลดสารเคมีอันตราย เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน ใช้ยึดติดวัสดุชนิดเดียวกัน หรือต่างชนิดกันได้ ไม่ว่าจะเป็นโลหะ ยาง ไม้ กระดาษแข็ง เซรามิก และพลาสติกเกือบทุกประเภท และสำหรับกาวแห้งเร็วอเนกประสงค์ล็อกไทย 495 เหมาะสำหรับงานทั่วไปที่ต้องการการยึดติดที่รวดเร็ว ใช้ติดวัสดุได้หลากหลาย ทั้งพลาสติก ยาง และโลหะ เป็นกาวแห้งเร็วอเนกประสงค์ใสไร้สี ความหนืดต่ำ เหมาะสำหรับงานที่ต้องการรอยต่อบางๆ และเหมาะสำหรับงานซ่อมด่วน ล็อกไทย 401 และ 495 เป็นกาวแห้งเร็วสูตรสำหรับพื้นผิวเป็นกรด หรือมีรูพุน แบบหนึ่งส่วน รับแรงเฉือนสูง ใช้ติดวัสดุได้หลากหลายประเภท รวมถึงวัสดุที่ยึดติดยาก และสำหรับความแตกต่างของกาวแห้งเร็วอเนกประสงค์ล็อกไทย 401 และ 495 ผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้ ต่างกันที่แรงยึด โดยกาวแห้งเร็วอเนกประสงค์ล็อกไทย 401 จะมีแรงยึดมากกว่า กาวแห้งเร็วอเนกประสงค์ล็อกไทย 495 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมชวนากร สวัสดีครับ